ในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่มีสามสิบห้าข้อสดุดีบทนี้เป็นเพลงที่พูดถึงการเนรมิตการทรงสร้างของพระเจ้าในปฐมกาลว่าพระเจ้าทรงสร้างสิ่งสารพัดแล้วก็มีคำอธิษฐานสรรเสริญพระเจ้ายกย่องพระเจ้าแทรกอยู่ระหว่างเมื่อบรรยายพูดถึงการที่พระเจ้าทรงสร้าง ก็คือผู้เขียนเนี่ยก็พูดถึงว่าในปฐมกาลเนี่ยพระเจ้าทรงสร้างเป็นยังไงแล้วก็ใส่รายละเอียดลงไปว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นยังไงบ้างพอบรรยายบรรยายก็โอ้สรรเสริญพระเจ้าโอ้พระเจ้าดีเหลือเกินสรุปว่าสดุดีหนึ่งร้อยสี่ก็คือการบอกว่าสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระเจ้าทรงสร้างสิ่งสารพัดเมื่อเทียบกับสดุดีหนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสามคล้ายๆกันนะหนึ่งร้อยสามก็คือว่าสรรเสริญพระเจ้าแต่หนึ่งร้อยสามเนี่ยที่เราเรียนไปครั้งที่แล้วจะเน้นเรื่องว่าสรรเสริญพระเจ้าที่พระองค์ทรงทำกับมนุษย์แล้วก็กับทูตสวรรค์ ชวนว่าเหล่าทูตสวรรค์เอ๋ยเหล่ามนุษย์เอ๋ยจงสรรเสริญพระเจ้าแต่สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่นี้เนี่ย คล้ายๆกับหนึ่งร้อยสามแต่ให้ความสำคัญกับบรรดาสิ่งมีชีวิตอื่นๆแล้วก็สรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างเลยว่าร้อยสามบอกมนุษย์และทูตสวรรค์จงสรรเสริญพระเจ้าร้อยสี่บอกหมดเลยทุกอย่างที่พระเจ้าทรงสร้างนั้นจงสรรเสริญพระเจ้าเถิดในสดุดีหนึ่งร้อยสี่นี้แบ่งออกเป็นเจ็ดตอนถ้าแบ่งเป็นย่อยๆเนี่ยเจ็ดตอนข้อที่หนึ่งถึงสี่พูดถึงว่าพระเจ้าควบคุมฟ้าสวรรค์ท้องฟ้าสิ่งต่างๆข้อที่ห้าถึงเก้าบอกว่าพระเจ้าควบคุมแผ่นดินโลกทั้งฟ้าแล้วก็แผ่นดินโลก ข้อที่สิบถึงสิบแปดบอกว่าพระเจ้าทรงเอาใจใส่สิ่งมีชีวิตในโลกนี้ แล้วก็ข้อที่สิบเก้าถึงยี่สิบสามก็บอกว่าพระเจ้าควบคุมนอกจากเอาใจใส่แล้วยังควบคุมวิถีชีวิตของสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ข้อที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกก็บอกว่าพระเจ้าควบคุม ทุกสิ่งในทะเลที่แสนน่ากลัวนั้น แล้วก็ข้อยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบก็บอกว่าในทุกสิ่งที่มีอยู่ในโลกนี้เนี่ยล้วนแต่ ต้องการพึ่งพาพระเจ้า ถ้าปราศจากการพึ่งพาพระเจ้าพวกนี้อยู่ไม่ได้หมดเลย แล้วก็ตอนจบก็บอกว่าดังนั้นเราจะตอบสนองความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าได้อย่างไรดี เรามาดูกัน ใน part ที่หนึ่งส่วนที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงสี่เนี่ยก็บอกว่าพระเจ้าทรงควบคุมทุกสิ่งที่อยู่บนฟ้าสวรรค์บนท้องฟ้าสำหรับมนุษย์ก็รู้สึกดูน่ากลัวแล้วก็เกินกว่าที่จะเข้าใจได้ ทั้ง พายุที่พัดมาพัดกระหน่ำมาสายฟ้าฟาดเปี้ยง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 โอ้มันเกินความเข้าใจของมนุษย์ แต่ทั้งหมดนี้ยังอยู่ในการทรงสร้างของพระเจ้าและอยู่ในอำนาจของพระองค์แล้วก็ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่เนี่ยบอกว่าทั้งหมดนี้เป็นเครื่องมือของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงใช้ที่จะทำอะไรก็ได้สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่ข้อที่หนึ่งจิตใจของข้าเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระเจ้าเหมือนหนึ่งร้อยสามเลยเห็นไหมครับ ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ พระองค์ทรงยิ่งใหญ่นัก พระองค์ทรงพระสิริและความสง่างาม เป็นฉลองพระองค์ ข้อนี้หยุดไว้ตรงนี้นิดนึงก่อนนะครับ มันมีวลีสำคัญ เป็นวลีสำคัญของทั้งบทเลยนะครับ ก็คือว่าข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ แล้วที่เหลือก็บรรยายจนจบ สามสิบห้า ข้อเนี่ย ก็คือว่า เออพี่น้องครับ ต่อไปนี้จะบรรยายว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ขนาดไหน แต่พระเจ้าผู้นี้คือพระเจ้าใครองค์ไหนรู้ไหมครับ เป็นพระเจ้าของฉัน พระเจ้าของฉัน ดังนั้นก็เลยสดุดีหนึ่งร้อยสี่มีความหมายมากว่า สิ่งที่เรากำลังจะ พูดถึงพระเจ้าได้ยินว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่แค่ไหนเนี่ย ไม่ใช่พระเจ้าไหนก็ไม่รู้นะ แต่เป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ เป็นพระเจ้าของเรา เป็น พระเจ้าที่เราเป็นประชากรของพระองค์ พระองค์ทรงยิ่งใหญ่ พระองค์เต็มไปด้วยพระสิริ พระองค์สง่างาม บอกว่าพระองค์เนี่ย คุมพระองค์ด้วยแสงสว่าง แล้วก็พระองค์ทรงขึงฟ้าสวรรค์ แล้วพระองค์ทรงวางคานให้กับแผ่นดินโลก แล้วก็พระองค์ทรงใช้เมฆเป็นราชรถ ใช้ลมเป็นปีกของพระองค์ ไม่ได้หมายถึงว่าโอ้พระเจ้าขี่เมฆแล้วก็พระเจ้าพระเจ้าเอ่อมีปีกเป็นลมอะไรไม่ใช่ หมายถึงว่าพระเจ้าทรงฤทธานุภาพสามารถใช้สิ่งต่างๆในธรรมชาติเนี่ยเป็นเครื่องมือของพระองค์ในการทำอะไรก็ได้ ในตอนนี้บรรยายเล็งถึงในปฐมกาลบทที่หนึ่งที่บอกว่าในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน และแผ่นดินก็ว่างเปล่า ความมืดปกคลุมอยู่เหนือน้ำ พระวิญญาณของพระเจ้าปกคลุมอยู่เหนือน้ำนั้น ในข้อที่สามบอกว่าพระองค์เนี่ยวางคานที่ประทับอันสูงส่งของพระองค์ไว้เหนือน้ำ ก็เล็งถึงตอนนี้ตอนตอนที่โลกถูกสร้างขึ้นใช่ไหม น้ำก็ปกคลุมไปหมดเลย พระองค์ตั้งคานไว้เหนือน้ำ หมายถึงการไม่ไปเปรียบเทียบว่าเป็นการสร้าง พระองค์ทรงสร้างสิ่งต่างๆไว้ พระองค์ปกคลุมเหนือน้ำ แล้วก็พระองค์กำลังจะทำสิ่งต่างๆต่อไปนี้ ข้อที่สี่บอกว่าพระองค์ใช้ลมเป็นทูตของพระองค์ ใช้ไฟที่ลุกโชนเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ ไฟในที่นี้หมายถึงสายฟ้า ฟ้าผ่าต่างเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเนี่ยก็เป็นเครื่องมือของพระองค์ทั้งสิ้น ดังนั้นในข้อที่หนึ่งถึงสี่พูดง่ายๆก็คือว่า สรรเสริญพระเจ้าของเรา เพราะพระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งตั้งแต่ในปฐมกาล ตั้งแต่ตอนที่สร้างมาแล้วก็ทุกอย่างปกคลุมเหนือน้ำนั้น แล้วก็มีฟ้าผ่ามีอะไรต่างๆ มีมีลมต่างๆ ล้วนแต่เป็นเครื่องมือของพระองค์ที่พระองค์จะใช้ทำอะไรก็ได้ เกี่ยวข้องกับเราก็คือว่าพระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งนั้น พระองค์ทรงเป็นผู้ควบคุมทุกอย่าง ดังนั้นภัยพิบัติต่างๆ ภัยธรรมชาติต่างๆ ไม่น่ากลัว เพราะว่าอยู่ในการควบคุมของพระเจ้า รวมทั้งสิ่งต่างๆที่เราเจอ อยู่ในการควบคุมของพระองค์ ในสดุดีหนึ่งร้อยสี่บรรยายต่อไปในข้อที่ห้าถึงเก้าพูดถึงว่าพระเจ้าทรงควบคุมพระองค์พระองค์ทรงสร้างโลกขึ้นมาแล้วพระองค์ควบคุมแผ่นดินโลกข้อที่ห้าถึงเก้าบรรยายว่าน้ำที่เคยปกคลุมโลกเนี่ยซึ่งดูน่ากลัวแต่ว่าภายใต้ใต้การควบคุมของพระเจ้าน้ำมันก็ลดลงแม้มันจะกลับมาท่วมอีกสมัยโนอาห์แล้วก็พระเจ้าก็คุมมันไว้ไม่ให้มันท่วมโลกอีกจนถึงทุกวันนี้ข้อที่ห้าบอกว่าพระองค์ทรงตั้งแผ่นดินโลกไว้บนรากฐานของมันเพื่อไม่ให้มันสั่นคลอน บางคนอ่านตอนนี้เออเออเออแสดงว่าโลกมันตั้งอยู่บนอะไรสักอย่างเหรอไม่ใช่นี่โลกลอยอยู่ในอวกาศนี่นาแม้โลกจะลอยอยู่ในอวกาศนะครับแต่ว่าเป็นภาพว่าพระเจ้าทำให้มันมันไม่หมุนหลุดออกไปมันมันยังคงหมุนอยู่บนแกนเหมือนกับอย่างที่มันกำลังตั้งอยู่บนอะไรบางอย่างก็คือพระเจ้าทำให้โลกมั่นคงไม่ไม่ปลิวกระเด็นไปไหนมาไหนพระเจ้าของเราเนี่ยพระองค์ทรงปกคลุมโลกเนี่ยด้วยน้ำแล้วก็น้ำก็อยู่เหนือภูเขาเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้พูดถึงใช่ไหมครับในปฐมกาลเพื่อเมื่อพระเจ้าสร้างแผ่นดินโลกก็ปกคลุมด้วยน้ำนั้นน้ำน้ำก็ปกคลุมเหนือภูเขาภูเขาทุกลูกก็อยู่ใต้น้ำโลกทั้งใบเป็นน้ำหมดเลย และพระองค์ก็ทรงกำราบแล้วน้ำมันก็หนีไป พอได้ยินเสียงฟ้าร้องของพระองค์มันก็วิ่งหมายถึงน้ำน้ำมันก็วิ่งไปวิ่งไหลขึ้นภูเขาลงไปในหุบเขาไปยังที่ซึ่งพระองค์ทรงกำหนดมันไว้ และพระองค์ตั้งขอบเขตให้มันข้ามไปไม่ได้แล้วมันก็อยู่อย่างนั้น อธิบายว่า ตอนพระเจ้าทรงสร้างโลกแล้วก็โลกปกคลุมด้วยน้ำแล้วพอพระเจ้าตรัส น้ำมันก็แยกออกไปแยกออกมาใช่ไหมบางส่วนก็ขึ้นไปบนภูเขา น้ำมันขึ้นวิ่งขึ้นบนภูเขาก็อย่างเช่นถ้าภูเขาฟูจีเห็นง่ายๆนะมีหิมะปกคลุมตลอดปีนะน้ำอยู่บนภูเขาหรือภูเขาเฮอร์โมนในอิสราเอลหลายๆที่แล้วก็ แล้วก็อีกส่วนนึงก็ลงไปอยู่เป็นทะเล แล้วก็แยกจากกันและพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ทรงตั้งขอบเขตมันข้ามมาไม่ได้มันมันไม่สามารถมาท่วมโลกได้เมื่อพระเจ้ากำหนดเอาไว้ห้ามเอาไว้ดังนั้นในข้อที่ห้าถึงเก้าจึงสรุปว่าสรรเสริญพระเจ้าของฉันพระเจ้าของเราพระองค์ผู้นี้พระองค์ทรงวางกฎเกณฑ์ของสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง พระองค์ทรงสร้างน้ำไว้ในโลกนี้และพระองค์วางกฎเกณฑ์น้ำเจ้าเลยเขตนี้ไม่ได้เจ้าผ่านตรงนี้ไม่ได้ ไปดูทะเลสิมันซัดอยู่เรื่อยๆมันไม่มันไม่ขึ้นมาสักทีมันอยู่บนนั้นน่ะ <laughs> มันซัดมากี่พันปีมันก็จะซัดเนี่ยเพราะว่าพระเจ้าบอกขึ้นมาไม่ได้อยู่ได้แค่นั้นแหละ ยกเว้นเป็นบางช่วงพระองค์บอกโอเคอันนี้สึนามิต้องขึ้นมาก็ขึ้นไปสักหน่อยหนึ่งแต่ก็ไม่เกินเขตที่พระองค์ทรงบอกอยู่ดีแล้วสดุดีหนึ่งร้อยสี่บอกว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยพระเจ้าผู้เนี่ยเป็นพระเจ้าของเราโอ้โหเท่สุดๆดังนั้นเราไม่ต้องหวาดกลัวสิ่งใดพระเจ้าของเราทรงกำหนดกฎเกณฑ์ของสิ่งต่างๆเหล่านี้เอาไว้ ในข้อที่ สิบถึงสิบแปด บอกว่าพระเจ้าทรงควบคุมสิ่งเหล่านี้ที่พระองค์ทรงสร้างและพระองค์ดูแลเอาใจใส่สิ่งต่างๆเหล่านั้นในข้อก่อนหน้านี้บอกว่าน้ำเนี่ยน่ากลัวมากปกคลุมเหนือโลกใช่ไหมแล้วพระเจ้าก็ จัดเขตมันห้ามเกินเขตตรงนี้ตอนน้ำปกคลุมเหนือโลกมันก็ทำลายทุกอย่างในในโลกแต่บัดนี้พอพระเจ้าสั่งมันให้มันเป็นแบบนี้น้ำที่เคยเป็นภัยและน่ากลัวกลับกลายเป็นพรที่หล่อเลี้ยงสิ่งมีชีวิตทั้งหลายบนโลกนี้พระองค์ทรงทำให้น้ำพุ ขึ้นมาในหุบเขาน้ำมันก็ไหลไปตามหว่างเขาแล้วสัตว์ป่าก็ได้ดื่มน้ำนั้นลาก็ได้ดื่มดับกระหายแล้วก็นกก็ได้ได้มา อาศัยอยู่ที่ต้นไม้ที่มันงอกเพราะว่าน้ำนั้นพระเจ้าทรงรดน้ำก็คือให้ฝนตกนะให้เจ้ารดน้ำแผ่นดินแล้วทุกอย่างก็เจริญเติบโตขึ้นงอกงามสวยงามทั้งหญ้าเอ่ยทั้งต่างๆก็เจริญงอกงามขึ้นมาน้ำซึ่งตอนแรกดูอันตรายแล้วมันทำลายสิ่งมีชีวิตทุกอย่างในโลก เมื่อพระเจ้ากำหนดกฎเกณฑ์ให้มันมันกลับกลายเป็นพระพร ในทำนองเดียวกัน ทุกอย่างที่เราดูเหมือนว่ามันเป็นอันตรายรอบๆข้างเรา พระเจ้ามีกฎเกณฑ์มันไม่สามารถทำร้ายเราได้มันมาได้เหมือนกันแต่มาได้ไม่ไม่เกินระดับหนึ่งแต่ว่าทั้งหมดเนี้ยพระเจ้าจะใช้เป็นพระพรสำหรับชีวิตของเราเหมือนกับน้ำเนี่ยพระเจ้าใช้เป็นพรสำหรับมนุษย์แล้วก็สัตว์ต่างๆผมชอบในข้อที่สิบสี่บอกว่าพระองค์ทรงให้หญ้างอกมาเพื่อเลี้ยงสัตว์ ที่หญ้ามันงอกขึ้นมาได้เนี่ยเพราะพระองค์ให้มันงอก บางคนตัดหญ้าได้หญ้าใช่ไหมที่มันงอกได้เนี่ยเพราะพระองค์ให้มันงอกและให้ผักแก่มนุษย์ได้เพาะปลูกเพื่อทำให้เกิดอาหารจากแผ่นดินผมชอบข้อนี้มากเลยนะก็คือว่าที่มนุษย์มีผักได้เพราะพระเจ้าให้ คิดดูดีๆ ที่มนุษย์มีผักเนี่ยปลูกผักเนี่ยแล้วมีผักจะมาขายเราหรือเราปลูกผักกินได้เนี่ยที่มนุษย์มีผักได้เนี่ยเพราะพระเจ้าให้ ลองคิดอย่างเป็นธรรมดู มนุษย์ได้ทำอะไรบ้างเพื่อให้เกิดผัก มนุษย์ก็ได้เอาเมล็ดมาใช่ไหม เมล็ดน่ามาจากไหนก็เอามาจากผักต้นอื่น <laughs> นะพระเจ้าสร้างนั่นแหละนะโอเคเอาเมล็ดที่พระเจ้าสร้างเนี่ยนะเอาไป หว่านลงไปในดินอ่าพรวนดินด้วยนะแล้วก็หว่านในดินใส่ปุ๋ยด้วยนะรดน้ำด้วยแล้วที่สุดก็งอกงามเป็นผักนั่นคือทั้งหมดที่มนุษย์ทำนะอาจจะใส่ตะข่ายกันแมลงอะไรก็แล้วแต่แต่นั่นคือทั้งหมดที่มนุษย์ทำแล้วก็มีผักเกิดขึ้น แต่แล้วพระเจ้าทำอะไรบ้าง พระเจ้าสร้างเมล็ดขึ้นมา แล้ว พระเจ้าให้เมล็ดที่มันอยู่ในดินเนี่ยแตกเซลล์ออกมาเป็นเซลล์แล้วจากนั้นเอ่อมันก็เริ่มมีรากงอกออกมาพระเจ้าทำให้มันมีรากงอกมาเซลล์เพื่อเริ่มขยายเป็นงอกแล้วก็เริ่มเริ่มมีลำต้นมีมีใบมีอะไรต่างๆออกมาแล้วพระองค์ก็ให้ให้รากเนี่ยมันดูดน้ำจากดินเอาแร่ต่างๆมามามาเอือแร่ต่างๆมาสะสมในตัวของมันจะเป็นใบมากขึ้นใบขึ้นพระองค์ใส่คลอโรฟิลเข้าไปในนั้นเพื่อมันจะมีสีเขียวสังเคราะห์แสงมันจะโอ้สารพัด อันนั้นแหละคือที่พระเจ้าทำใช่ไหมดังนั้นพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าไอ้ผักที่มีเนี่ย พระเจ้าให้ต่างหากพระเจ้าให้ เราหลงเข้าใจผิดว่าโอ้เนี่ยดูสิ ผักที่ฉันทำมาเองฉันปลูกมาเอง มันก็ไม่เชิงนะ ถ้าเปรียบเทียบกับการชงกาแฟก็คือว่าพระเจ้าเตรียมไปปลูกต้นกาแฟไปคั่วกาแฟมาเรียบร้อยไปบดมาเรียบร้อยใส่ผงมาเป็นกาแฟมาเรียบร้อยเอามาใส่แก้วใช่ไหมแล้วพระองค์ก็ ก็ไปเตรียม น้ำตาลไป ปลูกอ้อยมาเอาอ้อยมา เข้ากระบวนการกลายเป็นน้ำตาลนะเรียบร้อยเอาคอฟฟี่เมทได้มาแล้วก็ใส่ในแก้วใช่ไหมแล้วก็ให้เราเนี่ยเอาไปที่ กระติกน้ำร้อนซึ่งพระองค์ทรงสร้างขึ้นมาแล้วเราก็กดกระติกน้ำร้อนปื๊ดแล้วก็กวนกวนกวนโอ้โหนี่คือกาแฟที่ฉันผลิตขึ้นมาเอง <laughs> จริงๆตัวเองก็แค่กดน้ำร้อนแล้วก็มันก็ เป็นกาแฟเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมด พระเจ้าทรงให้มันเกิดต่างหากเราถึงมีสิ่งเหล่านี้ แล้วด้วยมุมมองแบบนี้เนี่ยเมื่อเราเริ่มมองสิ่งต่างๆเหล่านี้ว่าใช่ทั้งทุกอย่างที่เรามีเราเป็นเกิดขึ้นกับเราเนี่ยเป็น ของขวัญจากพระเจ้าผู้ทรงรักเราพระเจ้าของข้าพระองค์ทำสิ่งนี้พระเจ้าของฉันทำสิ่งนี้เพื่อฉันสรรเสริญพระเจ้าแล้วก็ข้อที่สิบห้าบอกว่าและเหล้าองุ่นทำให้ใจมนุษย์ยินดีน้ำมันเพื่อให้ใบหน้าของเขาทอแสงน้ำมันในที่นี้หมายถึงน้ำมันมะกอกนะครับซึ่งเป็นเครื่องสำอางชนิดหนึ่งในสมัยนั้นเอาน้ำมันมะกอกมาทาหน้าทาผมอะไรต่างๆแล้วก็พระองค์ให้อาหารซึ่งเสริมเรี่ยวแรงแก่ใจของมนุษย์อันนี้มีความลับเล็กน้อยในพระคัมภีร์อยู่นิดหนึ่งนะครับฟังเผินๆก็คือว่าพระเจ้าก็ให้อาหารแล้วก็มนุษย์มีแรงนะครับแต่บอกว่ามีความลับฝ่ายวิญญาณเล็กน้อยตรงเนี้ย อาหารซึ่งเสริมเรี่ยวแรงแก่ ใจมนุษย์อ่ะ ไม่ได้เสริมแก่ร่างกายมันกินอาหารต้องกินไม่ได้ใช้กินด้วยใจเนี่ยต้องกินด้วยร่างกายทำไมเสริมแก่ใจของมนุษย์เนี่ยเคล็ดลับก็คือว่า เวลาเวลาหิว <laughs> เวลาไม่มีแรง ร่างกายอ่อนแอจิตใจมันจะอ่อนแอไปด้วยนะจิตใจมันจะหวั่นไหวไปด้วยนะครับดังนั้นเวลาเวลา เครียดมากๆนะอาจจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะครับหรือว่าเวลาเวลาจิตใจหวั่นไหวอาจจะต้องทำให้ร่างกายพักผ่อนเพียงพอเพราะมันผูกกันร่างกายกับจิตใจอันเนี้ยให้อาหารแก่จิตใจมนุษย์นะข้อที่สิบหกบอกว่าบรรดาต้นไม้ ของพระยาเวห์ได้อิ่มหนำคือต้นสนสีดาต้นอะไรต่างๆอันเนี้ยวลีนี้น่าสนใจ บอกว่าบรรดาต้นไม้ต้นไม้ของใครไม่ใช่ของเรานะไม่ใช่ของกษัตริย์ซาโลมอนที่ปลูกกษัตริย์ดาวิดหรือว่าแต่ว่าต้นไม้เนี่ยเป็นของพระยาเวห์ เพราะอะไรเอาแต่ฉันเป็นคนปลูกต้นไม้นี่นะเออนั่นแหละปลูกแต่ว่าใครเป็นคนทำให้มันเติบโตขึ้นพรุ่งนี้ถ้าออกจากบ้านแล้วเห็นต้นไม้ จงรู้เถอะว่านั่นมันไม่ใช่ต้นไม้ของท่าน หรือต้นไม้ของกทมไม่ใช่นั่นเป็นต้นไม้ของพระยาเวห์ และ บรรดาต้นไม้เหล่านั้นพระเจ้าทรงทำให้มันอิ่มหนำพระองค์ทรงดูแลมันพระองค์ทรงปลูกมันไว้พระองค์ทรงเลี้ยงมันนกก็เป็นของพระองค์นกที่เราเห็นเนี่ยนะนกในท้องฟ้าจริงๆยุงเอ่ยแมลงวันเอ่ยอะไรก็เป็นของพระองค์บรรดาสิ่งต่างๆเนี่ยพระองค์ทรงสร้างไว้และพระองค์เลี้ยงดูมันพระองค์ทรงดูแลมันดังนั้นในข้อที่สิบถึงสิบแปดสรุปก็คือว่าสรรเสริญพระเจ้าของฉันผู้ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นมาและเมื่อพระองค์ทรงสร้างแล้วพระองค์ทรงดูแลเป็นอย่างดีพระองค์ให้อาหารแก่มันพระองค์ทรงเลี้ยงดูมัน และเราผู้เป็นประชากรของพระเจ้าและวันนี้เราเป็นลูกสุดที่รักของพระเจ้าพระองค์จะไม่ดูแลเราหรือพระองค์ยังดูแลต้นไม้ของพระองค์เลยใช่ไหมที่กทมปลูกเนี่ยแต่ว่ามันเป็นของพระองค์ที่เจริญขึ้นพระองค์ยังดูแลผักของพระองค์ที่ให้มันเจริญเติบโตขึ้นแล้วก็พระองค์ประทานให้กับเรายิ่งกว่านั้นสักเท่าใดเราผู้เป็นประชากรพระองค์พระองค์จะดูแลชีวิตของเราอย่างแน่นอน แล้วในข้อที่สิบเก้าจนถึงข้อที่ยี่สิบสามก็พูดถึงว่าพระเจ้าทรงควบคุมวิถีชีวิตประจำวันของมนุษย์และบรรดาสัตว์ทั้งหลายข้อที่สิบเก้าถึงยี่สิบสามนี้พูดถึงว่าดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ซึ่งสมัยก่อนคนเขากราบไหว้ยกย่องกราบไหว้กันใช่ไหม แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยจริงๆพระเจ้าทรงสร้างเพื่อให้กำหนดฤดูกาลแล้วก็วันเวลา พระเจ้า สร้างเพื่อจะให้สัตว์ออกมาเวลาไหนช่วงไหนมนุษย์นอนช่วงไหนมนุษย์ตื่นพระองค์ทรงสร้างไว้นั่นเอง ข้อที่สิบเก้าบอกว่าพระองค์ทรงตั้งดวงจันทร์ไว้ให้กำหนดฤดูดวงอาทิตย์ ให้รู้จักเวลาตกของมันคือไม่ว่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดวงอะไรต่างๆเนี่ยพระองค์ทรงสร้างเอาไว้เพื่อวัตถุประสงค์บางอย่าง เมื่อคืนเมื่อคืนออกไปนอกบ้านตอนกลางคืนนิดหนึ่งนะแล้วก็มองไปดูบนท้องฟ้าก็เห็นดวงดาวบางดวงเห็นไม่ค่อยเยอะเมื่อคืนนะเห็นดวงดาวบางดวงบนท้องฟ้าแล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่า เออ พระองค์ทรงสร้างดวงดาวบนท้องฟ้าเนี่ยเพื่อว่าท้องฟ้ามันถ้ามีดวงจันทร์อย่างเดียวมันคงไม่ค่อยสวยอาจจะไม่มีดาวบ้างนะผมก็เลยสร้างดาว แต่ว่าไอ้ดาวพวกนี้เนี่ยพอผมนึกดูทางดาราศาสตร์เนี่ยมันอยู่ไกลจากโลกเป็นแบบว่าโอ้โหไกลมหาศาลเขาเรียกเป็นเป็นปีแสงนะเป็นล้านปีแสงไกลมากๆเลยนะ ผมก็ถามพระเจ้าในเมื่อคืนนี้บอกว่าพระองค์เจ้าข้า ในเมื่อพระองค์จะประดับท้องฟ้ามันสวยๆเนี่ยพระองค์ก็ไม่เห็นต้องไปสร้างดวงดาวขนาดใหญ่โตมหึมาใหญ่ยิ่งกว่าดวงอาทิตย์อะแล้วก็ไปไว้สักไกลเลยนะตั้งหลายดวงเนี่ยดังนั้นพระองค์ก็สร้างใกล้ๆให้มันดวงมันเล็กหน่อยแล้วใกล้ๆมันก็เป็นดาวเหมือนกันนั่นแหละ แล้ว พระวิญญาณบริสุทธิ์สอนผมเมื่อเมื่อคืนนี้บอกว่าเพราะว่าเป็นการทรงสร้างของพระเจ้าดังนั้นการทำให้ดวงดาวเล็กๆแล้วมาลอยอยู่แถวๆโลกเนี่ยมันเป็นสิ่งเล็กน้อยเกินไปเมื่อพระเจ้าจะสร้างคือดวงดาวเนี่ยเป็นแค่เป็นแค่ประกอบฉากใช่ไหม คือผมถามพระเจ้าอย่างเงี้ยพระองค์เจ้าข้าไอ้แค่ดาวประกอบฉากเนี่ยพระองค์ก็ไม่ต้องลงทุนขนาดนั้นเลยแต่พระเจ้าบอกว่าโอ้ถ้ามันสร้างง่ายๆมันก็เล็กน้อยเกินไปสำหรับเรา แล้วก็ผมก็เริ่มสังเกตสิ่งต่างๆใช่ แมลงเอ่ยดอกไม้เอ่ยต้นไม้เอ่ยอะไรต่างๆเอ่ยใช่พระองค์ทรงยิ่งใหญ่สร้างดวงดาวใหญ่โตมโหฬารเพื่อประกอบฉากให้ท้องฟ้าสวยงามและพระองค์ก็ทรงสร้างสร้างดอกไม้ใบไม้แล้วก็เกสรดอกไม้พระ ต่ำลงไปอีกขุดลงไปอีกลึกลงไปอีกมันเล็กก็เล็กไปถึงโมเลกุลของพวกนั้นมันก็ยังโอ้โหมากมายมหาศาลพระ สิ่งที่พระองค์ทรงสร้างนั้นอัศจรรย์เกินบรรยายก็นี่เป็นสิ่งที่เรียนรู้จากการเห็นดวงดาวเมื่อคืนนี้นะครับ ในสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสี่ข้อที่สิบเก้า ยี่สิบบอกว่าพระองค์ทรงสร้างดวงดาวต่างๆดวงอาทิตย์ให้เพื่อกำหนดวันเวลาฤดูกาลและก็พระองค์ทรงให้เกิดความมืดเป็นเวลากลางคืน เพื่อให้สัตว์ป่าออกมาหากิน ถ้าเราสังเกตดู สัตว์ร้ายทั้งหลายเนี่ย แปลกมากเลยนะมันมักจะหากินตอนกลางคืน สัตว์ร้ายส่วนใหญ่เนี่ย มักจะหากินตอนกลางคืน ข้อที่ยี่สิบเอ็ดบอกว่าสิงห์หนุ่มคำรามหาเหยื่อและหาแสวงหาอาหารของมันจากพระเจ้าเมื่อดวงตะวันขึ้นมันก็ไปเสียแล้วก็ไปนอนอยู่ในถ้ำของมันแล้วมนุษย์ก็ออกมาทำงาน คือพระเจ้าเนี่ยให้สัตว์ร้ายมาหากินตอนกลางคืนแล้วพอสว่างปุ๊บมันก็เข้าถ้ำไปมันก็ไปเก็บไปเพื่อมนุษย์จะสามารถออกมาดำเนินชีวิตอย่างปลอดภัย เพราะว่าในสมัยก่อนเทคโนโลยีจะไปสู้กับสัตว์ร้ายอาจจะบางชนิดอาจจะทำไม่ได้ใช่ไหมแต่เนี้ยพระเจ้าดีไซน์มาสวยงามงดงาม ดังนั้นในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่ข้อสิบเก้าถึงยี่สิบสามสรุปก็คือว่าสรรเสริญพระเจ้าของเราผู้ทรงกำหนดวิถีชีวิตให้กับสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดว่าสิ่งใดควรจะออกมาเวลาไหนมนุษย์ควรจะออกเวลาไหนต่างๆทุกอย่างพระองค์ทรงจัดเอาไว้อย่างสวยงามงดงามทั้งดวงดาวต่างๆทุกอย่างลงตัวนะ ดังนั้นเราควรสรรเสริญพระเจ้าน่าเสียใจที่วันนี้มีบางคนไปสรรเสริญแม่น้ำที่พระเจ้าทรงสร้างใช่ไหมไปขอบคุณแม่น้ำแทนที่จะขอบคุณพระเจ้าผู้ทรงสร้างแม่น้ำนั้นไปขอบคุณดวงดาวไปขอบคุณไอ้สิ่งต่างๆต้นไม้ต่างๆที่พระเจ้าทรงสร้างเราทั้งหลายที่เป็นประชากรของพระเจ้าควรขอบคุณพระเจ้า ในข้อที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกพระเจ้าทรงควบคุมทะเลอันน่ากลัวพูดถึงเรื่องของทะเลเพราะว่าสำหรับคนในสมัยก่อนแล้วเนี่ยเรื่องของทะเลมันลึกซึ้งน่ากลัวเกินกว้างใหญ่ไพศาลเกินกว่าที่จะเข้าใจ บอกว่าพระราชกิจของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่แล้วก็ซับซ้อนมากทะเลอยู่ข้างโน้นทั้งใหญ่ทั้งกว้างแล้วก็มีสิ่งมีชีวิตเคลื่อนไหวเต็มมีมากมายทั้งใหญ่ทั้งเล็กทั้งปลาทั้งมีอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยแล้วก็พูดถึงสัตว์ชนิดหนึ่งว่าแล้วก็เลวีอาธานก็อยู่ในนั้นด้วย เลวีอาธาน ปรากฏบางหลายครั้งในพระคัมภีร์เช่นโยบบทที่สี่สิบเอ็ดก็พูดถึงเลวีอาธานบอกว่าโอ้โหเก่งมากคนมนุษย์สู้ไม่ได้เลยนะครับไปสนใจก็ไปอ่านดูได้แต่ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในการควบคุมของพระเจ้าทั้งทะเลที่ บ้าคลั่งทั้งทุกสิ่งที่อยู่ในทะเลนั้น ยังอยู่ในการควบคุมของพระเจ้า แล้วในข้อที่ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบก็บอกว่าสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างทั้งหมดนั้น ต้องการการเลี้ยงดูจากพระองค์ ข้อที่ยี่สิบเจ็ดบอกว่า สิ่งทั้งหมดนี้ แหงนหน้าหาพระองค์เพื่อพระองค์จะประทานอาหารให้แก่มันและเมื่อพระองค์ประทานมันก็เก็บไปเมื่อพระองค์เปิดมือออกมันก็อิ่มหนำ แต่เมื่อพระองค์ซ่อนพระองค์เสียมันก็ลำบากใจมันก็ไม่มีอะไรกินแล้วก็เมื่อพระองค์เอาลมหายใจออกไปจากมันมันก็ตายแล้วก็กลับเป็นผงคลีเหมือนเดิมก็คือพระเจ้าเนี่ย ทรงสร้างทุกสิ่ง และดูแลทุกอย่างอย่างดีแล้วก็ข้อยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบบอกว่า ทุกสิ่งสรรพสิ่งในโลกนี้จำเป็นต้องพึ่งพาพระเจ้าจริงๆวันนี้เนี่ยคนชั่วร้ายที่ยังมีลมหายใจอยู่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะพระเจ้าเลี้ยงดูเขา อ้าวเหรอ ใช่พระคัมภีร์บอกพระเยซูบอกชัดเจนพระองค์ทรงให้ฝนตกแก่คนชั่วกับคนดีเสมอกัน วันนี้เนี่ยที่คนชั่วคนบางคนนั้นยังลอยนวลยังไปไปไหนมาไหนยังทำเนี่ยแต่เขาชั่วร้ายเลวร้ายมานะจับคนไปไปขายทำเอ่อ ทำอะไรร้ายผู้คนบริสุทธิ์อะไรต่างๆมากมาย แต่ที่เขายังมีชีวิตอยู่ได้ที่ยังรอดอยู่ได้เนี่ยเพราะพระเจ้าเลี้ยงดูเขา รวมทั้งเราด้วยวันนี้เนี่ยที่เรายังมีชีวิตอยู่ได้เนี่ยเพราะพระเจ้าทรงเลี้ยงดูเรา แล้วก็ในสดุดีร้อยสี่ชี้เห็นว่าแล้วสรรพสัตว์ทุกชนิดรวมทั้งเลวีอาธานด้วยที่ยังรอดชีวิตอยู่ได้ที่ยังมีอะไรกินเนี่ยเพราะพระเจ้าทรงเลี้ยงดูวันนี้ท่านบางบางคนอาจจะคิดว่าโอ้ที่ฉันมีอะไรกินเนี่ยเพราะฉันทำงานอย่างหนักฉันไป ค้าขายฉันไปทำงานบริษัทฉันทำไอ้นู่นทำไอ้นี่ฉันก็เลยมีกินจริงๆไม่ใช่ ถ้าพระองค์ซ่อนพระพักเสีย เงินของท่านทำอะไรไม่ได้เลย เช่นเปรียบเทียบง่ายๆคือว่าในสภาวะสงครามใช่ไหมเงินใช้การไม่ได้ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมหรือสภาวะวิกฤตอะไรบางอย่างไม่มีประโยชน์แต่วันนี้ที่พระเจ้าให้ทุกอย่างมันยังคงดำเนินไปได้เพราะว่าพระองค์ยังคง ประสงค์ที่จะเลี้ยงดูเราทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าในนั้นในข้อดังนั้นในข้อที่ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบก็เลยว่าสรรเสริญพระเจ้าของเราผู้ ผู้ที่ทุกสิ่งต้องการการเลี้ยงดูจากพระองค์ แล้วก็ตอนท้ายก็สรุปในบทที่หนึ่งร้อยสี่ ในข้อที่สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า บอกว่าดังนั้นเราควรตอบสนองต่อความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า โดยข้อที่สามสิบเอ็ดบอกว่าขอพระสิริเป็นของพระองค์ ขอสรรเสริญแด่พระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงทำพระราชกิจต่างๆมากมายสรรเสริญพระองค์ เพราะว่าเมื่อพระองค์ทอดพระเนตรโลกมันก็สั่นสะท้านหมายถึงแผ่นดินก็ไหว เมื่อพระองค์แตะต้องภูเขาควันมันก็ออกมาหมายถึงภูเขาไฟคือพระองค์สามารถทำให้เกิดแผ่นดินไหวทำให้เกิดภูเขาไฟระเบิด ต่างๆได้ ดังนั้นสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงควบคุมครอบครองและดูแลทุกสิ่งข้ามีชีวิตอยู่ตราบใดข้าจะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าเพราะว่าพระองค์สมควรที่จะได้รับสิ่งนั้น แล้วก็ตอนท้ายจบลงบอกว่าขอให้คนบาปถูกเผาผลาญไปเสียจากแผ่นดินโลกหมายความว่าสิ่งที่พระเจ้าทรงทำมาเนี่ยล้วนแต่ดีทั้งสิ้นเลยดังนั้น ผู้เขียนพระธรรมสดุดีบทนี้จึงบอกว่าอยากจะให้คนบาปที่มาทำลายสิ่งเหล่านี้เนี่ยหมดไปไม่มีเพราะว่าพระเจ้าทำแต่สิ่งดีอย่าให้มนุษย์คนใดมาทำลายมันเลย จึงสรุปว่าสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงทำพระราชกิจทั้งสิ้นอย่างงดงามสรรเสริญพระองค์ นั่นคือสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยสามเน้นเรื่องว่าสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระองค์ทำกับมนุษย์แล้วก็หนึ่งร้อยสี่เน้นว่าสรรเสริญพระเจ้าจงสาธุการแด่พระเจ้าเพราะพระองค์ทรงทำกับสรรพสิ่งทั้งมวลที่พระองค์ทรงสร้างนั้น